สาดเต็มนะพี่น้องเอ้ยเวทียังไม่ได้ลงอยู่นะครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ชาวแฟนเพจนะครับแล้วก็ชาว YouTube เวทียังไม่ได้ตั้งเลยพี่น้องไอ้สาดนี่เต็มนะครับสาดเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องเวทียังไม่ได้ตั้งนะครับสาดพี่น้องมาจับจองไว้เบิดแล้วนะครับ
อีหนูก็ถ่ายเป็นนางตัวนี้ตัวนี้สวยแขกสวยทุกคนนะอ่าตัวนี้แขกสวยมากเลยนะเป็นตัวงานเป็นงานประกวดเลยนะแฟชั่น
เบิ้งคนใหญ่เบิ้ง โอ้ย จอดเต็มไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปไหนอยากดูตัว
เวทียังพอได้ตั้งนะครับปุ่นเต็มไปแล้วครับอืม
แหมเป็นภาพบอกที่ผีอ้อมผมมือนะเขามองมาเลย
ปุ่นอ่ะ เวทีก็น่าจะตั้งบางนี่แหละนะครับแต่ว่าเวทียังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้ขนของยังลงนะครับแต่ว่าสาดเต็มไปแล้วครับพี่น้อง
แต่ไม่ไหว
อืม
อ่าแห่ที่สุด
มาเมื่อแรงมาให้กำลังใจกันนะครับ
ว่าเห็นไหม
หมอลำ
ถอยมาเลย
ใจเกินร้อยนะครับบอยศิริชัยนะครับพี่น้องมามามาให้กำลังใจกันนะครับ
คนอีสานก็
เวทีมาได้กลางสาดเต็มแล้วเนาะไงเนาะ
เปลี่ยน
เออแฟนคลับหลายเด้
ตัวนี้สวย
อืม อืม
และพี่น้องเราเคย
มาเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจกันนะครับ
ขนาดของที่
อืมเวทียังมาได้กลางสาดเต็มหมดแล้วครับพี่น้องคนนะ
อ่าให้
อืมเอามีปัญหาเรื่องสาดกันแล้วบัดนี้
อ่าพอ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 เดี๋ยวดู
เอา มาเบิ่งครับพี่น้อง
เอาเลยมาก่อนมาเอาตัวที่สอง
โอ้ย เวทียังมาได้ตั้งอยู่
ข้าว
สาดเต็มไปแล้ว
เอาไป
นะครับ
เออไอ้นี่มันเห่าเรื่องเอามันเห่าเรื่องเห่ามันเห่ามันเห่าเห่า
อืม เต็มไปแล้วครับพี่น้องนะพี่น้องมานอนเฝ้าก็มี
ยาง
นะครับ
อ่า
นั่นนะเอารถเก๋งมาจอดจองไว้เลยครับโอ้
อ่ามีคนส่งรีโมทอยู่
แน่นอนครับพี่น้อง
มันเป็นมันเป็นงูก๊อกมันเลื้อยเป็นเทียนนี่แหละ
เอฟซีนะครับมานอนทา
เดี๋ยวผมให้ดูงูตัวใหญ่ด้วยปล่อยอีกห้าโลอ่า
มานอนทาแล้ว นะครับ เอาผมให้ยังไปเบิ้ง
เดี๋ยวผม
นะครับ รถมาล้ำเหยียบสาดบ่เป็นอย่างเด้อพี่น้องการผู้อื่นเหยียบสาดนี่ผิดใจหลายนะครับ
อ่าเดี๋ยวผม
แต่รถมาล้ำเหยียบสาดนี่บ่เป็นหยังนะครับดีใจหลาย
ให้ดูรีโมท
นะครับ
พี่น้องเห็นดูรีโมท
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องอ่ะอัปเดตสถานการณ์นะครับพี่น้องมาจับจองเบิ่งหมอลำนะครับปูสาดปูเสือนะครับพี่น้องอย่ามาเบิ่งหมอลำวงใหญ่นะครับหัวใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับพี่น้องมามามาให้กำลังใจกันนะครับพูดอะปูสาดเต็มไม่เบิดแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมก็ขอ
เขียนซื้อไว้พร้อมนะครับแต่ละผืนพี่น้องมานอนเฝ้าก็มีนะครับพูดนะครับอยู่ห้องนั่น
ตอนนี้ก็มีแบบ
มาหาคลิปนี้นะครับ มาอัปเดตสถานการณ์พี่น้องมาจับจองเบิ่งหมอลำนะครับ ใจเกินร้อยนะครับบอยศิริชัยนะเวทียังไม่ได้กลางเลยพี่น้องแต่สาดนี่เต็มไว้เบิดแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าเวทีที่ฮอดไสนะครับ แต่พี่น้องนี่เต็มก่อนนะครับ แต่สาดนี่เต็มเดินวัดแล้วพี่น้องเลย อืมรถหมอลำเหยียบสาดบ่เป็นหยังนะครับก็แม่นยางเหยียบสาดกันนี่เพราะอยากทบอยากเถียงกันดูแล้วพี่น้องเลยนะครับมามาให้กำลังใจกันนะครับ หมอลำวงใหญ่นะครับ ใจเกินร้อยนะบอยศิริชัยนะครับพี่น้องหาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อครับพี่น้องพ้อกันใหม่นะครับ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ไปแล้วครับพี่น้องหวัดดีครับ